ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Black Research ทุกคนนะครับ ก็ผม aecuto Channel นั่นเองนะครับ หลายๆคนคงอาจจะจำไม่ได้นะเพราะว่า สร้างวีรกรรมไว้เยอะในช่วงเปิดเซิร์ฟนะครับ ถ้าใครจำได้ก็ถือว่าติดตามผมอยู่นั่นเองนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเปิดเอาเจ้ากล่องเลยนะครับ กล่องของขวัญพรีเมียมนะครับ กล่องของขวัญโลกันพรีเมียมนั่นเองครับ ก็คือผมได้ไอ้กล่องของขวัญโลกันเนี่ยแบบ เนี่ยเพื่อเพราะว่าไม่ได้เล่นมานานมันได้เยอะมากประมาณสามสิบเอ็ดกล่องมั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารวมกันครับ นี่กดบวกบวกไปครับมันก็จะได้เป็นกล่องของขวัญโลกันพรีเมียมมานั่นเองครับ นี่อย่างนี้นะครับ มาดูอะไรที่กล่องนะ แปด เก้าสิบโอเค ก็จะมาเปิดกล่องของขวัญโลกันพรีเมียมสิบกล่องนะครับ แล้วก็ธรรมดาอีกหนึ่งกล่องนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดน้ำจิ้มมันก่อนครับ ก็เปิดธรรมดานะครับ เปิดครั้งเดียวนะครับ พี่จอ ไม่ได้อะไรน่าสนใจนะครับโอ้ราคาตลาดถือว่าแพงเลยนะครับเนี่ยห้าแสนนะครับ โอเคเรามาเปิดพรีเมียมกันดีกว่านะครับเอาล่ะเปิดต่อเนื่องกันเลยนะครับ มาดูครับว่าจะได้อะไรนะครับ ไปแบบไว้เลย ป้าบเขาให้นะครับ เสียงคำรามนะครับไม่ดีเท่าไหร่นะครับอีกรอบหนึ่งโอ้โหหินคอน อีกรอบหนึ่ง โอเคอร์ปนเปื้อน หินคอนโอ้ my god เสียงคำรามของบาส เสียงคำรามของบาสโอ้โห โอ้โห ไม่น่าจะมีอะไรดีแล้วดูทรงนะครับ ก็คือกล่องเนี่ยมันเป็นกล่องกล่องเค้กนั่นเองนะครับ หมดแล้วนะครับกล่องของขวัญโลกันก็ได้เท่านี้นะหินคอนสามอันนะครับ ยา elixir บ้าคลั่งครับอันนี้ถือว่าแพงนะ อันนี้ก็ โยนทิ้งนะครับ ขี้เกียจขี้เกียจสะสมนะครับถ้าเราสะสมเราจะเอาไปได้เป็น โอเกอร์ได้เองนะซึ่งผมมีตัว วี อยู่แล้วนะ <laughs> ของปลอมนะครับ โอเคครับแล้วก็คำรามของบ้านก็แค่นี้ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคครับตะกี้เปิดไม่สะใจเท่าไหร่ครับเดี๋ยวมีอันนี้อีกนิดนึงนะครับก็คือ กระเป๋าลูกอมฮาโลวีนนะครับแล้วก็ กล่องชักคูที่ล้ำค่าอ๋อ ไอตอนนี้มันเป็น กิจกรรมฮาโลวีนใช่ไหมซึ่งไอกิจกรรมที่ผมกำลังจะเปิดนะคือมันเป็นของปีที่แล้ว โอ้โห โอ้โหผ่านมาหนึ่งปีแล้วเหรอนะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดอันเก่าก่อนนะครับก่อนที่อันใหม่จะมานั่นเองนะป่ะ เปิดกันนะครับ สองชิ้นครับปอดต่อเนื่องไปเลย ป้าบเขาให้โอเคได้หินเอาไว้บวกของอาวุธนะครับผงวิญญาณ ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีไปขายครับขายอย่างเดียวก็ใช้ได้อยู่ เออเฮ้ยอยากได้ที่มันโดนๆอ่ะโอเค หินคอน ผลึกอีกแล้วสเก็ต อืมฮึ สุดท้ายแล้ว ปรับเขาให้ ก็เฉยๆนะครับ ไม่น่าไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูพระเอกของเรากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเอาหินคอนกั้นนะดูว่าเราจะได้แล้วครับอยากได้ที่มันเป็นแบบจัตวาอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม เออ ขอแบบเครื่องประดับจัตวาอะไรอย่างเงี้ยถามว่าได้ไหม ยากครับ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดสามอันครับ เปิด ครั้งเดียวนะครับ เอาทีละกล่อง อืมไป ไม่ดีใจนะครับ แสดงว่า แสดงว่าของกลากนั่นเองสะเก็ดความทรงจำ ยี่สิบห้า อัน กล่องออกจะแพงเดี๋ยวเราขอย้ายที่นิดนึงนะครับเผื่อจะมีดวงบ้างนะครับ เดี๋ยวอยู่ตรง บนก้อนหินแล้วกันครับ ขึ้นได้ไหมเนี่ย โอเค ขึ้นได้นะครับ เอ๊ บนก้อนหินครับ ว้าว ภูเขาไฟ ไอ้ภูเขาสวยๆครับ ไป เปิด อืม ขอ ไอ วี สักอันดิ ไม่มีเลยเหรอ หืม ไป โอ้โห สายดีใจนะครับ หมายถึงตัวละครดีใจนะครับ <laughs> เออ มาทำไมเป็นเยอะมากเต็มคลังเลยนะครับ เอ้ยยังไม่ได้เลยมันไม่ได้เลย เดี๋ยวขอเปิดกลางสะพานแล้วกันนะครับ นี่เลยนี่กลางสะพานนี่เลย ปึ๊บ นี่ ว้าววิวแม่น้ำนะครับสวยๆนะครับ กล่องสุดท้าย ไปนะครับ แล้วกดที่วันนี้วันที่ยี่สิบสี่กด ความทรงจำ เอ่อ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ <laughs> โคตรเกลือนะครับ ไม่มีอะไรแบบ ว้าวๆเลยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย
ななせんななひゃくななじゅうななちょうななせんななひゃくななじゅうななおくななせんななひゃくななじゅうななまんななせんななひゃくななじゅう。